Hello เซียว My name is นิพารัตน์พลชาลี ปริญญาเอกฉันไม่มีแต่ฉัน happy to be here
Charlie's Vlog สวัสดีค่ะ
เอาวังไหนนี่คือว่าสิเว้าภาษาอังกฤษ
โอ้ยเป็นสีสีเจ็บกกลิ้นนิดหน่อย ขออนุญาตพูดไทยปนลาว
ฮัลโหลที่นี่ที่ไหน ที่นี่อยู่ไม่ไกลอยู่ในหัวใจและสายเลือดของฉันตลอดเวลา คุณดูผู้จัดการส่วนตัวและแอดมินของฉันสิ เขากำลังเตรียมอาหารเพื่อไปใส่บาตรในวันนี้ ทีมงานทัวร์ของเราโปรแกรมไม่มีอยากไปไหนก็จิ้มมาเลย ฤดูฝนแบบนี้เราจะไปไหนไปไม่ได้นอกจากทุ่งดอกกระเจียว
ว้าวแล้วกระจวด
วันนี้เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง มาชัยภูมิทั้งทีถึงแม้จะเป็นเมืองรอง คุณต้องมาเยี่ยมชมทุ่งดอกกระเจียวของเราทั้งสองที่ คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทอง ขอกระซิบอีกทีดอกกระเจียวนี้จะมาในช่วง rainy season เท่านั้นซึ่งอยู่ในช่วงฤดูฝนในเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี อุทยานแห่งชาติไทรทองมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร
กินพื้นที่ไปถึง สี่ อำเภอเลยทีเดียว อำเภอหนองบัวระเว อำเภอเทพสถิต อำเภอภักดีชุมพล และอำเภอหนองบัวแดง โอ้คุณดูฝูงผีเสื้อนี้สิกำลังเริงระบำต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ โอ้ฉันดูสะออนและอ่อนสอนมากมาดูผีเสื้อที่จังหวัดเราไหมนี่เป็นการบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ และตอนนี้ฉันกำลังจะพาคุณไปดูพระลานหินอันน่ามหัศจรรย์ โอ้น้ำมันช่างใสสีชาเย็นแบบนี้ฉันอยากได้ผ้าถุงสักผืนมาตีโป่งมาก น้ำใสว่าสันย่องไว้ก่อนจังหวัดเจ้าของ ถึงแม้ผีเสื้อเหล่านี้จะสวยงาม แต่ก็มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ฉันขออนุญาตจมให้ผีเสื้อในเด้อคือบ่ฮู้จักลบโลดบอกตรงนี้เลยว่าแค่ทางเข้าฉันก็รู้สึกว้าวมาก ทางผ่านจุดนี้เป็นผาชมดาวคุณแวะถ่ายรูปได้นะ โอ้ยเห็นขี้ดินแดงแบบนี้รู้เลยว่าของแท้แต่อย่าเพิ่งบ่นกันเพราะนี่คือธรรมชาติรังสรรค์ขับรถผ่าขี้ดินแดงไปประมาณ ห้าร้อย เมตร มาถึงจุดกางเต็นท์ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการจำนวนหนึ่ง แม่ดิฉันผู้อินดี้ผู้อยากมากางเต็นท์อยู่ตลอดเวลา แต่เพียงแค่ฉันแจกแจงราคาตัวแม่ฉันนั้นนะก็อยากกลับไปนอนนาทันที พอมาถึงจุดนี้ฉันก็ได้รู้ว่าทำไมสายกางเต็นท์เข้าวงการแล้วออกยาก ข้างบนนี้อากาศเย็นสบายมาก อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา เสียงลมพัด เสียงนก เสียงไม้ มันช่างน่าสงบจิตใจดีจริงๆ มาถึงจุดนี้ฉันก็บอกเลยว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองเนื่องจากฉันโสเหล่มานานแล้วจะพาทุกคนไปชมวิวอันสวยงาม โอ้คุณดูสิฉันพก chef's table มาด้วยนะกล่องข้าวกระติกน้ำครกสากส้มตำมันเป็นอะไรที่สมดุลที่
ฉันจะขอ enjoy my life กับวิวสวยๆเหล่านี้ก่อนนะ นี่คือจุดกางเต็นท์มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ประมาณ ยี่สิบ กว่าหลังเข้าวงการนี้กำลังทรัพย์ไม่มีมีใจอย่างเดียวได้ไหมกินอาหารเสร็จหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
ฉันอยาก เมื่อ และมีความต้องการนอนเวรเป็นจำนวนมากขออภัยหมายเลขที่ท่านเรียกกำลังนอนเวรอยู่ไม่สามารถติดต่อได้เมื่อฉัน spend time ในการนอนเวร for a while ฮัลโหลสายการบินผาหำหดแอร์ไลน์จะพาท่านเดินทางเข้าสู่จุดไฮไลท์ของเราฮัลโหลกัปตัน calling ตอนนี้คุณอยู่เหนือระดับน้ำทะเล แปดร้อยหกสิบสี่ เมตรมาถึงทางที่คุณต้องเลือกใครประสงค์จะไปผาหำหดให้ตรงไปแต่ฉันนั้นซ้ายเลี้ยวขวามาผาพ่อเมืองอย่านะคะผาพ่อตรงนี้ก็วิวสวยไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวในที่สุดฉันก็ตัดสินใจขึ้นไปผาหำหดก่อนทางเดินขึ้นโนนก็เล่นอหอบและได้เหงื่อนิดหน่อยแต่ก็โทษนะตั้งแต่ฉันไปเติมเลือดมาสองถุงและน้ำเกลือมาหนึ่งขวดฉันรู้สึกกระปี้กระเป๋ามากเป็นพิเศษเลยทีเดียวฉันคือลูกชาวไร่ชาวนาที่เกิดอยู่กับภูเขาฉันเดินไหวอยู่แล้วแต่
เมตร
partner ฉันสิฟังดีๆฟังเสียงหอบของ partner ฉันไม่เป็นไรเราเดินอีกนิดหน่อยก็จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วอากาศก็ดีแต่ทำไมเหงื่อที่หลังชุ่มไปหมดเลยต้นไม้ทุกต้นของที่นี่ติดป้ายไว้ด้วยว่าเขาคือต้นอะไรและไฮไลท์ของชัยภูมิก็คือต้นปงเรามีป่าปงพันปีซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิด้วยวิวด้านหน้าฉันนั่นมันวิวหลักล้านจริงๆนะนั่น เรากำลังเดินลัดเลาะหน้าผาเพื่อที่จะไปจุดไฮไลท์ของเรานั่นก็คือ ผาหำหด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 และนี่คือไฮไลท์สำคัญของอุทยานแห่งชาติไทรทอง
เป็นลักษณะของแท่นหินที่ยื่นออกไปเป็นหน้าผา
จุดนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสี่ เมตรใครที่มาเยี่ยมชมไม่ได้มาถ่ายรูปจุดนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะ
ใคร
เมื่อเราดื่มด่ำกับวิวข้างหน้าของเราให้ชุ่มปอดแล้วเราจะพาไปเยี่ยมชมจุดไฮไลท์ถัดไปนั่นก็คือทุ่งบัวสวรรค์หรือว่าทุ่งดอกกระเจียวซึ่งในอุทยานแห่งชาติไทรทองนี้ประกอบไปด้วยสี่ทุ่งและจุดที่เรายืนอยู่นี้คือทุ่งที่สามและเป็นจุดที่ดอกกระเจียวออกดอกเยอะที่สุด แต่ปีนี้ดูทรงจะเป็นสีแล้งๆดอกกระเจียวไม่เยอะเท่ากับทุกปีไม่เป็นไรหรอกนะปีหน้าฉันจะมาใหม่แค่เห็นวิวและบรรยากาศก็รู้สึกคุ้มแล้วที่นี่ฉันไม่เห็นป้ายห้ามเดินลงทุ่งทำให้เราได้ใกล้ชิดดอกกระเจียวมากขนาดนี้ทุ่งต่อไปคือทุ่งที่สี่ฉันกำลังเดินลังเลอยู่ว่าฉันจะไปดีไหมนะ อากาศแบบนี้เราขอตัดสินใจเดินกลับกันดีกว่า แม้ว่าเราจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวในบริเวณนี้เลย แต่ลานกางเต็นท์และที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็คนเยอะเหมือนกันนะ
แต่
ครั้งหน้าก็ยังจะพาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิอีกครั้ง และฉันก็อยากจะไปที่ทุ่งกะมัง ซึ่งได้รับฉายาว่าซาฟารีของภาคอีสาน ถึงเวลาเดินทางกลับแล้ว ทางตรงนี้ที่เราจอดชมผีเสื้อก็ชันเอาเรื่องเลยทีเดียว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กด subscribe ให้คอยนำเด้อ